โอเคนะตอนนี้เราก็จบเรื่องที่สำคัญ มากๆ2เรื่องแล้วคือเรื่องแร่เรื่องหินกับ plate tectonic นะแร่หินกับ plate tectonic 2เรื่องนะฮะ อ่ะคราวนี้เรา จะเข้าสู่เรื่องต่อไปแล้วก็คือ แผ่นดินไหวนะฮะ แต่ว่าก่อนจะพูดเรื่องนั้นก็จะย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนรูปของหินอีกครั้งหนึ่งนะเราพูดถึง stress strain modulus ไปแล้วนะฮะ คราวนี้เราก็มาพูดถึง การกระบวนการ deformation นี้ว่ามันจะเปลี่ยนไปยังไงนะเมื่อได้รับแรงกระทำ นะ เรามีวัตถุอันหนึ่ง นะพอได้รับ stress มากขึ้นนะ พอมันนึกถึงอะไรเดี๋ยว นึกถึงถุงพลาสติกแล้วกัน ไม่พลาสติกไม่น่าจะดีเอาอะไรดีเอายางแล้วกันนะเอายาง รัดถุงกับข้าวยางอะไรก็ได้ฮะ นะถ้าเกิดเราดึงยางนะดึงยางไปเรื่อยๆก็คือ stress มากขึ้นถูกไหม นะดึงยางไปเรื่อย stress มากขึ้นแรงใช้แรงมากขึ้น stress มากขึ้น นะมันก็จะยืดออกมากขึ้นยืดออกคืออะไรคือ strain ถูกไหมฮะ strain คือปริมาณของ deformation นะยิ่ง stress มาก strain ก็มากก็คือยิ่งใช้แรงดึงมากมันก็ยืดออกมากนะมันก็จะไหลไป มันก็เป็นไปตามกราฟนี้มันก็จะขึ้นไปอย่างนี้พืดนะพืดไป นะถ้าเกิดว่าไอ้ stress เนี่ย มันยังไม่มากเกินไป นะ วัตถุจะสามารถกลับคืนสู่รูปสภาพเดิมได้ นะ ก็คือ ถ้าสมมติ ยืดมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราปล่อย มันก็จะกลับสู่ที่เดิมนะ แต่ถ้าเกิดว่า เราดึงยางนะเราดึงยางจนกระทั่ง มากเกินขอบเขต ที่เรียกว่า elastic limit ก็คือเกินสภาพยืดหยุ่นนะเกินจุดที่มันจะกลับคืนสู่รูปเดิมนั่นเลยนะ มันก็จะ ไม่กลับคืนสภาพเดิมก็คือจะยืดอยู่อย่างนั้นนะถ้าเกิดเราดึงยางเนี่ยเราดึงยางเกิน elastic limit ไปเนี่ยนะ มันจะไม่กลับคืนสู่สภาพเดิมก็คือ ไอ้ strain เนี่ยฮะ มันก็ไอ้ strain มันก็ยัง ไอ้ยางที่มันส่วนที่มันยืดออกมันก็จะยืดออกอยู่อย่างนั้นไม่กลับคืนรูปเดิมนะฮะมันก็มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ stress มากขึ้นเรื่อยๆนะจนกระทั่งมันเริ่มดึงไม่ไหวแล้วนะเริ่มยืดไม่ไหวแล้วนะไอ้ stress ยิ่ง ไอ้ไม่ใช่ดึงไม่ไหวสิก็คือดึงไปเรื่อยๆนั่นแหละนะ มันจะยืดออกง่ายขึ้นเรื่อยๆนะถ้าเป็นไปตามกราฟนี้เนาะแต่ว่าที่จริง มันก็เป็นแบบอื่นได้นะ ยิ่ง ใช้แรงเท่านี้ มันดึงออกเริ่มดึงได้เองแล้วมันเริ่มยืดเองแล้วก็คือ strain เริ่มคงที่แล้วเห็นไหม stress เริ่มคงที่ปุ๊บแต่ strain มันเพิ่มกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคือใช้แรงเท่าเดิมแต่ว่า มันยืดออกขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนถึงจุดที่มันขาดออกจากกัน นะจุดที่ขาดออกจากกันนะฮะก็คือ strain นี่มากเกินไปแล้วนะก็ต้องสุดท้ายก็ขาดในที่สุด นะไม่จำเป็นต้องเป็นรูปแบบนี้นะมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าไอ้ elastic เนี่ยมันจะต้อง ชันขึ้นมาอย่างนี้ก่อน นะพอพ้น elastic limit ปุ๊บอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ นะแล้วค่อยขาดนะหรือว่ามันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะอาจจะลดลงก็ได้นะอันนี้ แต่อันนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะฮะ นะแค่บอกมันมี3 stage นะฮะ3 stage ก็คือมีส่วนที่วัตถุยังคงสภาพยืดหยุ่นอยู่ก็คือสามารถกลับเป็นรูปเดิมได้นะฮะ แต่ถ้า stress มากเกิน elastic limit ก็คือตรงนี้นะฮะ มันก็ไม่สามารถคืนสภาพเดิมได้ มันก็จะ คงสภาพที่ถูกยืดออกไว้นะเป็นสภาพที่เรียกพลาสติกนะฮะถ้าเกิด ขาดออกจากกันนะก็เป็น fracture ไป นะเป็นรอยแตก fracture นะ อันนี้ก็คือ การเปลี่ยนรูปนะเมื่อได้รับ stress มากขึ้นนะ หินก็สามารถ deformation ได้เหมือนกันนะฮะหินก็เป็นวัตถุชนิดหนึ่งนะที่สามารถ deformation ได้นะฮะ ถ้าเกิดมันเปลี่ยนรูปจนถึง ส่วนที่ จนถึงระดับที่เป็นพลาสติกเนี่ยนะก็คือจะเกิดการคงสภาพเดิมไว้ไม่ใช่คงสภาพเดิมไว้คงสภาพที่มันเปลี่ยนรูปเอาไว้นะตัวอย่างหนึ่งของ การเปลี่ยน รูปของหินก็คือตัวนี้ฮะนะการคดโค้งของหิน หินนี่แข็งแรงมากนะฮะแต่ว่ามันสามารถโค้งงอได้ นะการโค้งงอมันอยู่ใน state ที่เป็นพลาสติกนั่นเองนะเริ่มแรกนี่ก็คือมีชั้นหิน ระนาบปกตินะ มีชั้นหินระนาบปกติ นะจากนั้นมีแรง อัดนะ compressional stress มากระทำนะ มี compressional stress มากระทำปุ๊บ เริ่มแรกมันยังไม่ เบน ยังไม่หักมันยังไม่งอ นะไอหินไอ อนุภาคที่อยู่ในหินมันจะอัดตัวกันก่อนนะ อัดตัวกันก่อนดังนั้นปริมาตรมันจะลดลงนะฮะ มันจะสั้นลงนั่นเองชั้นหินจะสั้นลงตามจากภาพนี้เป็นภาพนี้นะฮะ พอมันอัดตัวนะมันอัดตัวจนกระทั่งมันอัดไม่ได้แล้วมันก็ต้อง บิดงอแล้วมันต้องเริ่มบิดงอนะฮะดังนั้น ไอพอได้รับcompressional stress มากขึ้นอีกนะมันก็เกิดการคดงอของชั้นหิน ตามภาพนี้นะ การโค้งกลายเป็นชั้นหินคดโค้งก็จะเรียกว่า fold นั่นเองนะ fold คือชั้นหินคดโค้ง นะซึ่งมันก็ถ้าเข้าไปเรียนในค่ายมันก็จะมีหลายแบบมากมายแต่ว่า นะที่ควรจะรู้จักตอนนี้นะ เพราะ ถ้ารู้ไปมากกว่านี้มันไม่จำเป็นเท่าไหร่นะฮะรู้แค่นี้พอก็คือ syncline นะฮะ syncline กับ anticline นะ syncline ก็คือ มันโค้งลงนะฮะนะชั้นหินมันโค้งลงไป นะแต่ถ้าเป็น anticline คือโค้งขึ้นแค่นั้นเองนะฮะ syncline โค้งลงนะ anticline โค้งขึ้น นะนี่ก็คือเป็นผลจากการเปลี่ยนรูปของหิน ในสภาวะพลาสติก นะฮะคือไม่สามารถกลับเป็นชั้นหินแบบเดิมได้แล้วมันก็จะโค้งงออยู่อย่างนั้น แต่ว่าหินก็สามารถ นะเปลี่ยนรูปจนมันแตกหักออกจากกันอยู่ในขั้น fracture ได้นะฮะ ซึ่งมันก็จะเป็นไปตาม ทฤษฎีนะก็คือ ทฤษฎีนี้นะฮะ elastic rebound theory นะฮะเป็นทฤษฎีที่ใช้อธิบายการเกิดแผ่นดินไหวนะฮะ เริ่มแรกนะเริ่มแรกเรามีหินอยู่นะ สมมุติมีแรงมากระทำตามภาพเลยนะมีแรงมากระทำ ปุ๊บมีแรงผลักตรงนี้นะมีแรงผลักตรงนี้ เกิดการ คดงอ เกิดการโค้งงอของหินนะเป็นอยู่ในสภาวะพลาสติกอยู่ ในขั้นในภาพ B นะฮะอยู่ในสภาวะพลาสติกคือไม่สามารถกลับเป็น A ได้แล้วคือมันก็จะโค้งงออยู่อย่างนั้นนะฮะเป็น B นะ คราวนี้พอมีแรงกระทำมากขึ้นนะมีแรงกระทำมากขึ้นอีกนะฮะ มีแรงกระทำมากขึ้นอีก สุดท้ายแล้วไอหินเนี่ยมันก็จะ ขาดออกจากกันในที่สุดนะอยู่ในขั้น fracture ไอ้รอยแตกนี้เองนะการแตกของหินเนี่ยเองนะฮะ มันจะ ปล่อยนะพลังงานไอ้ stress ที่ สะสมเนี่ยนะฮะมันจะปล่อยออกมาในรูปของคลื่นแผ่นดินไหว นะฮะดูจากกราฟด้านขวาฮะ ดูจากกราฟด้านขวามันจะมี สมมุติ เริ่มจากศูนย์นะก็คือหินอยู่นิ่งๆนะหินอยู่นิ่งๆปรากฏว่ามีแรงมากระทำนะมีแรงมากระทำปุ๊บมันก็ขึ้นไป stress มากขึ้นโดนยืดมากขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันหักนะจนกระทั่งมันขาด
ข้ามนี่อ่ะ
นะ stress
อ๋อเนี่ยนะโต๊ะสอนหนังสือ
นะจนมันขาดปุ๊บอยู่กลับมาอยู่ในสภาพสมดุลก็คือ stress ที่เก็บสะสมมาถึงตรงจุดเนี้ยฮะ
นี่
มันก็
นะ
ลงไป
โต๊ะแย่กว่านี้อีก
กลับสู่ศูนย์ใหม่
เมื่อกี้
นะฮะ stress ตรงนี้คือจะถูกปล่อยออกมาในรูปของคลื่นแผ่นดินไหว
โอ้
จากนั้นนะเริ่มจากศูนย์นะเริ่มจากศูนย์ ได้รับแรงกระทำใหม่อีกแล้วนะขึ้นไป จนกระทั่งมันขาดปึ้ง stress ที่สะสมอยู่ ถูกปล่อยออกมาในรูปคลื่นแผ่นดินไหวอีกครั้ง แต่ครั้งนี้นะครั้งนี้ บางทีอาจจะ ปล่อยออกมาไม่หมดก็ได้นะอาจจะมีการสะสมอยู่บ้างนะแล้วมันก็จะเพิ่มมันก็จะมีการรับ stress มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมันขาด นะจนกระทั่งหินมันหักออกจากกันแล้วก็ปล่อย stress ในรูปคลื่นแผ่นดินไหวไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย นะถ้าเกิดว่าหินมีความแข็งแรงน้อยลงเนี่ยดูตามกราฟเนี่ยหินมีความแข็งแรงน้อยลงก็คือ stress รับได้ไม่เท่าเดิมแล้วคือรับได้แป๊บเดียวก็ ขาดแล้วนะมันก็จะเกิดแผ่นดินไหวที่บ่อยขึ้นมากขึ้นนะเห็นไหมว่าเนี่ยฮะ ความถี่ของการเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยก็คือตรงเนี้ย นะตรงเนี้ยฮะ ตรงตอนแรกเนี่ยมันยังห่างกันอยู่ถูกไหมนะแผ่นดินไหวแต่ละทีมันยังห่างกัน ไกลอยู่ห่างกันนานอยู่แต่ว่าพอ หินมันแข็งแรงน้อยลงนะฮะ ก็เกิดแผ่นดินไหวบ่อยขึ้น นะอันนี้ก็คือทฤษฎีการที่ใช้อธิบายการเกิดแผ่นดินไหวนะก็คือ หินมีหินอยู่นะหินได้รับ stress ปุ๊บจนกระทั่ง มันก็คือก่อนหักมันก็คือมีการคดงอนั่นแหละอยู่ในสภาวะพลาสติกจนกระทั่งมันได้รับ stress จนถึงจุดที่มันแตกหักนะการแตกหักนี้ก็ทำให้ stress ที่หินสะสมเอาไว้ถูกปล่อยออกมาในรูปของคลื่นแผ่นดินไหวนั่นเอง ซึ่ง รอยแตกที่เกิดขึ้นนะฮะ ถ้ารอยแตกตัวเนี้ยมันสามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้นะก็คือ ไอหินในภาพ C มันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นมันสามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้อีก นะ ไอรอยแตกที่มันมีการเคลื่อนที่ อยู่เนี่ยนะเราจะเรียกว่า fault คือรอยเลื่อนนะ รอยเลื่อน รอยเลื่อน ซึ่งรอยเลื่อนก็จะมีอยู่3แบบหลักๆนะก็คือรอยเลื่อนที่
นะคะ
รอยเลื่อนที่เคลื่อนที่ตามระนาบรอยเลื่อนนะฮะ ตามคือปกติ
เปล่าขึ้นมาเก็บผ้าเดี๋ยวนี้เลย ไอ้นิสัยแบบนี้แหละเชื้อรามันถึงขึ้นหัว
ไม่ใช่ เคลื่อนที่ตามแนวระนาบรอยเลื่อนนะมันเคลื่อนที่ตามแนวระนาบรอยเลื่อนทุกอันแต่ว่า มันแบบแรกนะ dip slip fault มันจะเคลื่อนที่ตาม แนวเอียงนะฮะ นะภาษาไทยเขาเรียกรอยเลื่อนแนวมุมเท นะก็คือเคลื่อนที่ ก็คือตามแนวเอียงเนี่ยแหละฮะพูดง่ายๆนะฮะตามแนวเอียงแบบนี้นะก็จะมี2แบบนะฮะก็คือเคลื่อนเป็นรอยเลื่อนปกติ นะ normal fault กับรอยเลื่อนย้อนนะ ถ้าเป็นรอยเลื่อนปกตินะฮะ นะ มันจะเกิดจากแรงดึงนะ ดูจากภาพได้ฮะเกิดจากแรงดึง tension นะ ถ้าเป็นรอยเลื่อนย้อนเกิดจากการอัด นะ ก็คือ compression นะฮะ ลองนึกภาพอย่างนี้ สมมติมีหิน ตอนแรก จากนั้นมีแรง tension มาดึง ปรากฏว่าหินขาดออกจากกันเป็น2ท่อนปุ๊บนะ หินขาดปึ้งนะ พอหินขาดปุ๊บ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอวาด ห่างออกมานิดนึงนะ พอขาดหินขาดแล้วมัน ยังมีแรงกระทำต่อนะฮะ นะไอตัวบล็อกเนี่ยฮะบล็อกด้านขวาเนี่ยมันก็จะ ถลายลงไปถูกไหมฮะลองนึกภาพเหมือนกับอะไรเดีย เหมือน เนี่ยฮะลองนึกภาพเหมือนมีกล่องลักษณะนี้อยู่ฮะนะถ้าเกิดว่าไอตัวนี้มันห่างออกไปปุ๊บมันก็หินก้อนด้านขวาก็ตกตามแรงโน้มถ่วง นะมันก็เลยถลายลงมาเป็นแบบนี้ นะฮะพอจะนึกภาพออกไหมฮะ พอโดนดึงมันก็ถลายลงไป นะลักษณะการเคลื่อนที่มันก็คือจะเป็นอย่างนี้ก็คือหินที่ หินอันนึงก็ขึ้นนะหินที่อยู่สูงกว่าก็ขึ้น หินที่อยู่ต่ำกว่าก็ไหลลง อันนี้คือรอยเลื่อนปกติ นะแต่ถ้าเป็นรอยเลื่อนย้อนนะฮะ reverse fault เนี่ย ก็กลับกันก็คือตอนแรกมีหินก้อนหนึ่งนะมีหินก้อนหนึ่ง มีแรงผลักกระทำนะมีแรงผลักกระทำจนกระทั่ง หินมันแตกนะพอหินมันแตกปุ๊บเป็นอย่างนี้สมมตินะ หินมันแตกเป็นอย่างนี้ หินมันแตกเป็นอย่างนี้ปุ๊บได้รับแรงผลักอย่างต่อเนื่องนะไอหินที่อยู่ด้านขวาฮะมันก็จะสไลด์ขึ้น ตามระนาบของรอยเลื่อนนะลองนึกภาพตามนะฮะ มันก็จะสไลด์ขึ้น นะ ก็คือหินที่สูงกว่าก็จะเลื่อนขึ้นนะหินสูงกว่าเลื่อนขึ้น หินที่ อยู่ต่ำกว่าก็จะเลื่อนลงนะ อันนี้ก็คือการเกิด normal fault กับ reverse fault นะฮะ ไปถ้าเกิดว่า เคลื่อนที่นะตามแนวระดับนะตามแนวระนาบนะฮะ ก็คือไม่มีการเคลื่อนที่ตามแนวตั้งนะอย่างถ้าเกิดเป็น dip slip fault เนี่ยรอยเลื่อนปกติรอยเลื่อนย้อนจะมีการเคลื่อนที่ตามแนวตั้งอยู่นะแต่ถ้าเป็น slice slip fault รอยเลื่อนตามแนวระดับก็คือเคลื่อนที่แค่ตามแนวระดับไม่เคลื่อนที่ตามแนวตั้ง ก็จะมี2แบบก็คือ นะก็คือsinistral fault นะฮะ นะก็คือ อีกชื่อนึงคือ left lateral นะฮะ เป็นรอยเลื่อนแนวระดับเลื่อนซ้ายนะ left คือซ้าย right คือขวานะ left lateral slide slip fault คือรอยเลื่อนแนวระดับที่เลื่อนซ้าย นะฮะ ส่วนอีกอันนึงคือ dextral fault นะฮะ dextral fault หรือ รอยเลื่อนแนวระดับที่เลื่อนขวา right lateral นะฮะ ถามว่าเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูยังไงนะฮะ ลองดูภาพนี้ฮะ ลองดูภาพใน ถ้าเกิดเรายืนอยู่ตรงนี้ นะ แล้วเรามองหินฝั่งตรงข้าม จะเห็นว่าหินเลื่อนไปทางไหนฮะเลื่อนไปทางซ้ายถูกไหมฮะ ในทางกลับกันถ้าเกิดว่ามีอีกคนหนึ่งยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะอีกฟากหนึ่ง มองไปที่หินฝั่งตรงข้ามจะเห็นหินเลื่อนไปทางไหนฮะ ทางซ้าย นะก็คือ ยืนอยู่บนหินหนึ่งจะเห็นอีกก้อนหนึ่ง เลื่อนไปทางซ้ายนะอันนี้ก็คือความหมาย ของรอยเลื่อนแนวระดับที่เลื่อนซ้ายนั่นเอง นะในทางกลับกันถ้าเกิดเป็นรอยเลื่อนแนวระดับแบบเลื่อนขวาก็คือเรายืนอยู่บนหินก้อนหนึ่งก็จะเห็นหินอีกก้อนหนึ่งเลื่อนขวานะฮะอย่างภาพก็ได้ในภาพด้านขวาเนี่ยก็คือ เรายืนฝั่งนี้นะยืนฝั่งขวาเราเห็นหินทางซ้ายเลื่อนไปทางขวา เรายืน อยู่ตรงนี้ นะยืนอยู่ฝั่งซ้ายเราเห็นหินที่อยู่ทางขวาเลื่อนไปทางขวา ประมาณนี้อันนี้คือความหมายของรอยเลื่อนแนวระดับทั้งสองแบบ แล้วก็แบบสุดท้ายถ้าเกิดว่ามีการเคลื่อนที่ทั้งในแนวเอียงนะ ในแนวตั้งแล้วก็แนวระดับทั้งพร้อมๆกัน นะ เราก็จะเรียกว่า oblique slip fault ก็คือรอยเลื่อนแนวเฉียงนะฮะ มีการเคลื่อนที่ทั้งในแนวระดับนะก็คือแนวนี้นะ แล้วก็มีแนวตั้งการเคลื่อนที่ในแนวตั้งก็คือแนวนี้ พร้อมๆกัน คราวนี้แผ่นดินไหวสามารถแยกตามความลึกของจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวได้นะจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวเขาจะเรียกว่าโฟกัสหรือ hypocenter นะฮะ วัดจาก จุดที่มันปล่อย stress ออกมาเนี่ยฮะนะดูซิว่ามันลึกแค่ไหนนะฮะโฟกัสเนี่ยมันลึกแค่ไหนนะถ้าเกิดว่าเป็นแผ่นดินไหวระดับตื้น นะแผ่นดินไหวระดับตื้นหรือ shallow focus earthquake เนี่ย shallow แปลว่าตื้นนะฮะก็จะ มีโฟกัสที่ลึกไม่เกิน70กิโลเมตร นะฮะ ถ้าลึก70นะถ้าโฟกัสลึก70ถึง350ก็คือเป็นแผ่นดินไหวระดับกลาง intermediate focus earthquake นะถ้าเกิดแผ่นดินไหวระดับลึก ก็คือโฟกัสจะลึก350ถึง670นะตามภาพนี้ก็คือจุดที่ปล่อยคลื่นออกมาเป็นจุดโฟกัสหรือ hypocenter นะฮะ ส่วนจุด ที่ อยู่บนพื้นดินนะจุดที่บนพื้นดินและอยู่เหนือ hypocenter แล้วก็จะเรียก epicenter นะ เพราะเวลาเรารายงานการเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยเราจะรายงานตำแหน่งนะตำแหน่งก็คือเราจะต้องอ้างอิงจากพื้นดินก็คือต้องมีจุด epicenter นะแล้วก็มีความลึก นะมีความลึกของโฟกัสก็คือเป็นระยะนี้นะฮะเวลาเรารายงานค่ารายงานจุดเกิดแผ่นดินไหวเราจะรายงานจุดตำแหน่งของ epicenter และความลึก ของโฟกัสนะ อย่างภาพนี้นะฮะภาพนี้เป็นรอยเลื่อนแบบไหนฮะ นะเรายืนอยู่ฝั่งนี้ เห็นรอยเลื่อนเลื่อนขวานะเห็นหินอีกฝั่งหนึ่งเลื่อนขวายืนอยู่ฝั่งนี้ก็เห็นอีกฝั่งหนึ่งเลื่อนขวาเหมือนกันนะฮะอันนี้เป็นรอยเลื่อนที่ นะรอยเลื่อนในระดับที่เลื่อนขวานะฮะ